เอาละครับโยนมาตรงกลางครับ
ต่อจากนั้นครับ
ได้บอลแล้วฮะ
คิริดินเอ็ก
ดึงหลอกมาครั้งหนึ่ง
โคกหมูว่าอะคาเดมี่พบกับแสงเพชรนะครับเซเว่นอะคาเดมี่พบกับชัยกรอะคาเดมี่ครับ
บอลยังขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ครับเอาแต่ยิงทันทีเอาลูกนี้โอ้โห โอ้โหลูกนี้ฮะ ยิงไกลครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปแล้วครับโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกัน โอ้ ไม่น่าเชื่อฮะ
รุ่นเด็กนี่
จริงๆแล้วเกมนี้ของบัวหลวงค่อนข้างจะมาเข้ามาต่อใกล้จะหมดเวลาแล้วครับยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนเดิมครับโอ้
กองเชียร์เยอะแบบ
กำลังมันฮะกำลังสนุกเลยนะครับเกมกำลังสนุกดุเดือดมาก ทั้งสองทีมเกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะครับ ลูกนี้โยนยาวเข้าไปครับแสนสุขแสนสุขเฮ้ยลูกนี้โอ้โห โอ้เป็นไปได้เหมือนกันครับโอ้จากโดนนำหนึ่งศูนย์ฮะตอนนี้ออกนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วเป็นช่วงท้ายเกมด้วยนะครับโอ้โห ไล่ปุ๊บมาเลยครับสกอร์ เอาละฮะแสนสุขออกนำไปแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับท้ายเกมแบบนี้